วิธีเก็บทรงเสื้อในคลิปนี้นะคะ อันก็จะเอาตัวอย่างของงานแก้ไขนะคะ ที่อันได้แก้ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการแก้ไขทรงนะคะ หน้าตาของเสื้อเป็นแบบนี้ค่ะ ตามที่อันวาดให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเสื้อตัวอย่างที่ลูกค้านะคะ เอามาเป็นแบบค่ะ แล้วก็ตัวสีขาวนะคะ คือตัวที่เราค่ะแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ถ้าเสื้อที่มีตัวแบบมาค่ะ มันจะดีมากๆเลยเรานะคะ จะได้เอาเสื้อตัวแบบนะคะ มาวางทาบนะคะ แล้วก็วัดจากตัวแบบได้เลยว่าเรานะคะ จะเก็บเข้าอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือตัวสีขาวนะคะ ที่แก้ไขเสร็จแล้ว เดี๋ยวอันวางเทียบให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะ สีขาวคือแก้เสร็จแล้ว แล้วก็ตัวสีแดงคือตัวแบบนะคะ นี่ค่ะ แก้ออกมานะคะ ก็จะได้ แบบนี้ค่ะ เท่าตัวแบบนะคะ แต่เนื่องจากว่าเสื้อตัวนี้ค่ะ เวลาที่แก้นะคะ เราจะไม่ได้แก้แค่ส่วนของด้านข้างตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยตอนที่อันนะคะ วางทาบไปเนี่ย ช่วงบ่าเนี่ยค่ะ ตัวแบบเนี่ยค่ะ มันก็แคบกว่าด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการในการแก้ไขยังไงบ้าง ตัวนี้นะคะ สิ่งที่อันแก้ไปค่ะ ก็คืออันนะคะ เก็บบ่าค่ะ เก็บบ่าให้มัน ตรงช่วงนี้ค่ะ ให้มันตื้นขึ้น ให้มันสั้นขึ้นนะคะ ตรงช่วงนี้มันยาวไปสำหรับตัวที่เราจะแก้นะคะ แล้วก็ส่วนของตะเข็บด้านข้างค่ะ ก็เก็บไล่มาเลยสองฝั่งเนาะ ทีนี้ค่ะ ตอนที่อันนะคะ เอาตัวแบบเนี่ยมาวางทาบด้านบนของตัวที่เราจะแก้นะคะ สิ่งที่เรามองเห็นว่ามันใหญ่กว่าก็คือบ่าใหญ่กว่า ด้านข้างลำตัวใหญ่กว่านะคะ ฉะนั้นเนี่ยตรงบ่านะคะ มันมีผลกระทบกันกับตัวแขนพวกนี้มันเชื่อมต่อกัน ฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราจะเก็บบ่าตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็เลาะวงแขนออกก่อน ขั้นตอนแรกนะคะ เลาะวงแขน เลาะวงแขนออกนะคะ พอหลังจากที่เราค่ะเลาะวงแขนออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ สีขาวเนี่ยมันจะเลอะเทอะหน่อยนะทุกคนเนี่ย โอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเราค่ะเลาะวงแขนออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นค่ะก็วัดบ่าขึ้นไป ว่าเรานะคะจะเก็บเข้าอยู่ที่เท่าไหร่ ก็วัดจากตัวแบบเลยนะคะ พอเราได้เส้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็ตัดคว้านนะคะ ตัดคว้านวงแขนก่อนอันดับแรกนะคะ ตัดคว้านวงแขน แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะมาดูด้านข้างค่ะ ว่าเราจะเก็บเข้าที่เท่าไหร่ ก็ใช้สายวัดนะคะ วัดตัวแบบเลย นะคะ วัดเลยว่าเท่าไหร่ แล้วก็มาวัดตัวที่เราจะแก้ค่ะว่าเท่าไหร่ แต่พอเราค่ะเลาะแขนออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะวัดตรงส่วนนี้ง่าย จากตอนแรกมันอาจจะติดแขนสองฝั่งใช่ไหมคะ พอเราเลาะแขนออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็วัดรอบอกนะคะ ว่าเราจะเก็บเข้าเท่าไหร่ แล้วก็วัดเข้าไปค่ะ วัดเข้าไปนะคะ ดูว่าเราจะเก็บลำตัวเนี่ยสองฝั่ง ฝั่งละเท่าไหร่ ต่อจากนั้นค่ะ ก็ขีดเส้นนะคะ พอขั้นตอนต่อมาค่ะ พอหลังจากที่เราวัดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่2 พอเราเลาะแขนออกมาเสร็จเรียบร้อยก็ วัดนะคะ วัดทั้งบ่า แล้วก็ ข้างลำตัว พอเราวัดออกมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่3ค่ะ ที่เราจะทำก็คือเรามาเดินเส้นเย็บส่วนของที่เป็นตรงนี้ก่อนนะคะ ส่วนของด้านข้าง2ฝั่งค่ะ เย็บตะเข็บข้าง พอเราเย็บตะเข็บข้างออกมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่4ค่ะ ก็คือคว้านวงแขนตรงนี้นะคะ ตัดเลย ตัดคว้านวงแขน ตัดคว้านวงแขน ตรงนี้นะคะ ตัดคว้านวงแขน พอเราตัดคว้านวงแขนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่5 ก็คือเอาแขนนะคะ เอาตัวแขนเนี่ยมาเย็บประกบ เหมือนเดิม ตรงนี้นะคะ เย็บประกบเข้าไป นี่ค่ะ ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้เลย ก็คือเย็บแขน นี่นะคะ ขั้นตอนก็จะเรียงตามนี้เลยนะคะ เวลาที่เราแก้ ถ้าเกิดว่าเราค่ะไม่ได้เรียงตามขั้นตอนนี้ เราก็ แก้ไขโดยการข้ามขั้นตอนนะคะ มันจะ ทำให้เย็บออกมามันจะไม่สวยนะคะ ทำตามวิธีนี้ค่ะดีที่สุดเลย ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขทรงเสื้อนะคะสำหรับเสื้อที่ต้องการเก็บบ่า แล้วก็เก็บด้านข้างลำตัว ลองดูค่ะ